สุดก็คือความหลากหลายทางระบบนิเวศ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าในประเทศไทยมีระบบนิเวศหลายแบบ บนโลกนี้มีระบบนิเวศหลายแบบ ระบบนิเวศทะเลทราย ระบบนิเวศหิมะ ระบบนิเวศป่าผลัดใบนะครับ ระบบนิเวศป่าดิบชื้น ไปนะ อันนี้ตารางธรณีกาล อันนี้พูดไปแล้ว การเกิดสิ่งมีชีวิต ยุคแรกที่เขานับนะครับ ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แล้วนะครับ คือยุคอะไรครับ แคมอะไร
แคมเบียน
แคม ใครเรียกแคมโบ แคมเบียมนะครับ ยุคแรกคือยุคแคมเบียม คือยุคที่สิ่งมีชีวิตเริ่มมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว นับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับยุคก่อนหน้านี้เรียกว่าพรีแคมเบียมคือยุคเตรียมตัว ซึ่งก็มีสิ่งมีชีวิตแหละจริงๆแต่ว่ายังไม่นับเป็นยุคนะครับนะครับ หลายๆ ยุครวมกันเป็นมหายุคนะครับ มหายุคแรกคือมหายุคอะไรครับ
อาลี
พาลีโอโซนิกคือมหายุคที่อะไร มหายุคที่จากสิ่งมีชีวิตแรก เริ่มวิวัฒนาการกลายเป็นอะไรครับ สัตว์เลื้อย สัตว์อะไรก่อน สัตว์เลื้อยคลานเห็นไหมนะครับ กลายเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ขึ้นมาอยู่บนบกกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลาน อันนี้คือมหายุคแรกนะครับ มหายุคพาลีโอโซอิก ทีนี้พอเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้ว มหายุคที่สองคือมหายุคมีโซอะไร มีโซโซอิก คือมหายุคที่สัตว์เลื้อยคลานครองโลก เราเรียกว่ามหายุคนี้ว่ายุคอะไรครับ ไดโนเสาร์ ซึ่งยุคไดโนเสาร์จะแยกออกเป็นกี่ยุคครับ
สาม
สามยุคคือไตรแอสซิก จูราสสิก แล้วก็ครีเทเซียส อันนี้เป็นข้อสอบเยอะมากเพราะว่ามันดัง มันดังในหนังยุคไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จะดังนิดนึงเพราะฉะนั้นยุคนี้ต้องจำมหายุคมีโซโซอิกคือมหายุคของไดโนเสาร์มี 3 ยุคไตรแอสซิกจูราสสิกก็คือจูราสสิกพาร์คในหนังแล้วก็ครีเทเซียสพอถึงยุคของครีเทเซียสปรากฏว่าเขาเชื่อว่าอุกกาบาตมันตกลงมาฝุ่นปกคลุมทั่วทั้งโลกต้นไม้ตายเพราะไม่มีแดดพอต้นไม้ตายผู้ผลิตตายผู้บริโภคจากไดโนเสาร์ก็ตายไปด้วยตัวใหญ่ๆตายไปด้วยเพราะอาหารไม่พอมันนะครับต้นไม้มันตายไปหมดแล้วเหลือแต่ต้นไม้นิดเดียวนะครับสัตว์ตัวน้อยๆอย่างเราก็เลยรอดนะครับสัตว์ตัวใหญ่ๆอย่างไดโนเสาร์ก็ตายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นพอเข้าสู่มหายุคต่อไปเป็นมหายุคสุดท้ายคือมหายุคปัจจุบันนี้คือมหายุคซีโนโซอิกคือยุคที่อะไรครับสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเราครองโลกเพราะเราตัวเล็กนะครับเรารอดมาได้นะครับพอฝุ่นมันเริ่มหายไปพอฝุ่นมันเริ่มหายไปปรากฏว่าโลกมันเย็นนะครับเย็นเพราะอะไรครับเพราะฝุ่นมันปกคลุมแดดมันลงมาไม่ถึงโลกนะโลกมันเริ่มเย็นลงก็เลยกลายเป็นยุคที่เรียกว่ายุคหิมะที่เรียกว่าน้ำแข็งปกคลุมทั่วทั้งโลกที่เราเรียกว่ายุคน้ำแข็งนั่นเองนะก็คือในมหายุคซีโนโซอิกนี่แหละสัตว์ดังๆในมหายุคนี้ก็จะมีอะไรครับช้างแมมมอสเสือเขี้ยวดาบใช่ไหมเหมือนในหนังครับแล้วก็ปรากฏว่ามีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่วิวัฒนาการสูงกว่าเพื่อนเลยเพราะมันกินทั้งพืชและสัตว์ก็คือตัวอะไรครับ ต้นกำเนิดของเราก็คือน่าจะเป็นพวกลิงชนิดหนึ่ง เพราะลิงกินได้ทั้งพืชและสัตว์ เราก็เลยอยู่รอดในยุคที่อาหารมันขาดแคลนเพราะว่าพืชก็ไม่ค่อยมีแดดถูกไหมเหลือแต่ต้นเล็กๆนะ สัตว์ก็ตายไปเพราะว่าพืชมันไม่มีอาหารพืชมันก็ตายไปทำให้สัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินทั้งพืชและสัตว์อย่างเราเนี่ยนะครับเจริญเติบโตได้ดีในยุคน้ำแข็ง เพราะยุคน้ำแข็งพืชก็ไม่ค่อยมีสัตว์ก็ไม่ค่อยมีลิงก็เลยกลายเป็นว่าลิงครองโลก เมื่อผ่านยุคน้ำแข็งมา ก็เลยกลายเป็นว่าพวกลิงเนี่ยครองโลก นะครับใช่ไหมนะครับ โดยนะครับยุคปัจจุบันนี้นะครับคือยุคที่ชื่อว่ายุคอะไรครับ Quaternary ข้อสอบเข้ามหาลัยออกถามแน่นอน มหายุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบัน สมัยปัจจุบัน ยุคมหายุคปัจจุบันคือซีโนโซอิก ยุคปัจจุบันคือ Quaternary สมัยปัจจุบันนี้เรียกว่าสมัย โฮโลซีน โฮโลซีนคือสมัยที่อะไรครับ สมัยที่ลิงครองโลกก็คือพวกเราโฮโลซีนคือตระกูลที่เป็นลิงที่สามารถใช้เครื่องมือครองโลก ก็คือสมัยที่เราตอนนี้เรากำลังโลก ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดน้ำท่วมโลกหรือดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนเหมือนในหนังนะครับ เกิดวันสิ้นโลกเกิดขึ้นนะสัตว์ที่ครองโลกต่อไปนั่นแหละนะก็จะกลายเป็นสมัยต่อไป หรือเขาอาจจะจำแนกเป็นยุคต่อไปเลยก็ได้ นะหนูครองโลกแบบนี้แมลงสาบครองโลกเนี่ยถ้าแมลงสาบมันสามารถเรียนต่อกับเราได้มันก็จะง่ายไปเรื่อยๆ เพราะอันนี้คือสมัยยุคสมัยปัจจุบัน ต่อไปนะโดยนะครับในการจัดหมวดหมู่ที่หัวข้อต่อไปการจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตเขาดูจากอะไรบ้าง เวลาแบ่งว่าคนกับลิงนี่เป็นญาติกัน นะครับ เต่ากับงูเป็นญาติกันเนี่ยนะครับเขาดูยังไงเขาดูอะไรบ้างหนึ่งคือดูจากซากดึกดำบรรพ์สองดูจากโครงสร้างใช่ไหมกายวิภาคเปรียบเทียบสามดูจากตัวอ่อนใช่ไหมนะครับเห็นไหมดูจากตัวอ่อน นะครับ จะเห็นได้ว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดน่าจะมีบรรพบุรุษมาร่วมกันเพราะอะไรครับเพราะตัวอ่อนตอนที่มันเกิดขึ้นมาเห็นไหมปลาเต่าไก่มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง นะครับแสดงว่าเราน่าจะมีบรรพบุรุษมาร่วมกันเพราะว่าตัวอ่อนเราเหมือนกันหมดเลยนะครับดูจาก DNA นะชีวโมเลกุลและสุดท้ายดูจากอะไรครับ ชีวภูมิศาสตร์ดูจากพื้นที่อย่างเช่นคนในพื้นที่ต่างๆนะครับนิโกดำและก็ใหญ่นะครับ คนไทย นะเล็กแล้วก็ เหลืองๆใช่ไหมฝรั่งใหญ่แล้วก็ขาวนะชอบแบบไหนนะครับ ทั้งหมดมีลูกด้วยกันได้ไหม เข้ากันได้ไหมทั้งหมดทั้งสามเผ่าเข้ากันได้ เพราะว่าสปีชีส์เดียวกันนะแม้ว่าเราจะเล็กแล้วนิโกใหญ่ก็เข้ากันได้ เพราะว่าเราเป็นสปีชีส์เดียวกัน มีลูกด้วยกันได้นะเพียงแต่รูปร่างมันไม่เหมือนกันเพราะอะไรครับ เพราะไปอยู่ในสภาพพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันนะพวกนิโกไปอยู่ในเขตแห้งแล้ง แล้วก็ต้องวิ่งไล่ล่าสัตว์ตลอด เขาก็เลยวิวัฒนาการให้ตัวใหญ่แข็งแรงเอาไว้ล่าสัตว์ ถือหอกล่าสัตว์นะครับ แล้วก็ผิวดำเพราะอะไรครับ เพราะมันร้อน นะครับส่วนฝรั่งตัวใหญ่ผิวขาวเพราะอะไร เพราะว่าหิมะตกแดดไม่ค่อยมีผิวก็เลยขาว แต่ก็ยังคงต้องไล่ล่าสัตว์อยู่ ตัวก็เลยใหญ่ผิวก็เลยขาว แต่คนเอเชียเราเป็นป่านะครับ วิธีการล่าสัตว์ของเราถือหอกไล่ได้ไหมตามต้นไม้แน่นอน เพราะฉะนั้นคนเอเชียเวลาล่าสัตว์ต้องทำยังไงครับ ซุ่มโจมตีนะครับ คนเอเชียก็เลยต้องเป็นยังไงครับ ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ผิวเหลืองๆเพราะว่าแดดแรงนิดนึง ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับในการจำแนกเมื่อเรารู้เกณฑ์แล้วว่าเราใช้วิธี 5 อย่างในการจำแนกสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับ โดยในการจำแนกสิ่งมีชีวิตเนี่ย ในการจำแนกหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตเขาจะจำแนกออกเป็นระดับขั้นเป็นขั้นบันไดใช่ไหมนะครับมีทั้งหมด ตามนี้นะครับ จากใหญ่ไปเล็กนะครับ ใหญ่ที่สุดเราเรียกว่า kingdom หรืออาณาจักร มีกี่อาณาจักรนะบนโลกนี้ 5 อาณาจักร บทนี้เราต้องเรียนให้ครบ 5 อาณาจักรว่าแต่ละอาณาจักรมีตัวอะไรบ้าง สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้มีกี่ชนิด หลายร้อยล้านชนิดเราต้องจำให้ได้
Kingdom พอทน
จำได้ไหม
ไฟลัมพอได้ คลาสพอรู้
นะครับ นี่คือบทนี้นะครับ
ออเดอร์
ใหญ่ที่สุดเป็นอาณาจักร 1 อาณาจักรแบคทีเรีย 2 อาณาจักรโปรโตซัวหรือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว 3 อาณาจักรเห็ดรา 4 อาณาจักรพืชและ 5 อาณาจักรสัตว์ โลกเรามีแค่ 5 อาณาจักรในบรรดาสิ่งมีแต่ละอาณาจักรก็แยกย่อย นะครับ แต่ละอาณาจักรแยกย่อยเป็นอะไรครับ เป็นไฟลัม แต่ละไฟลัมแยกย่อยเป็นคลาส แต่ละคลาสเป็นออเดอร์ แต่ละออเดอร์แยกย่อยเป็น family แต่ละ family แยกย่อยเป็น genus หรือสกุล นะครับ และสุดท้ายเราค่อยมาตั้งชื่ออะไรครับ ตั้งชื่อสปีชีส์หรือชื่อวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกกันใช่ไหมนะโดยชื่อวิทยาศาสตร์จะต้องมีกี่ท่อนนะ ต้องเป็นภาษาอะไรก่อน
ภาษาละติน
เป็นภาษาละตินมีสองท่อน ท่อนแรกคืออะไรครับ คือ genus หรือนามสกุลของมัน จะต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้น ตัวแรกต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับส่วนวรรคที่สองนะครับ เป็นชื่อสปีชีส์ที่ตั้งชื่อให้มันนะครับ ก็จะเป็นสองท่อน อย่างเช่นคนก็คือ Homo sapiens สองวรรคอันนั้นคือชื่อวิทยาศาสตร์ หรือชื่อสปีชีส์ก็อันเดียวกันนะครับ ของสิ่งมีชีวิตนะครับ มีสองท่อน อันนี้ไปแล้ว สุดท้ายนะครับ หัวข้อนี้เราก็จะดูงานแล้ว Dichotomous key ครับทีนี้ คืออะไร dichotomous key Dichotomous key คือแนวทางที่นะครับเราจะเอาไว้ตรวจสอบดูว่าสิ่งมีชีวิตเนี้ยนะครับ เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตใดอย่างเช่นครูไปเดินป่าแล้วครูไปเจอตัวแปลกๆตัวหนึ่ง ซึ่งครูไม่รู้ว่าไอเนี้ยนะครับตัวเนี้ยเป็นสัตว์ชนิดใหม่ไหมเจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดใหม่ไหมหรือสัตว์ชนิดเก่า เป็นสัตว์จำพวกกลุ่มไหน อันเนี้ยเป็นตัวอะไรเป็นสัตว์กลุ่มไหนนะครับเป็นแมลงไหมเป็นอะไรไหมถ้าเราไม่เจอสัตว์ชนิดใหม่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จักแล้วเราอยากรู้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใหม่ไหมเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มใดนะครับให้เรามาเปิดสิ่งที่เรียกว่าตาราง dichotomous key อย่างตัวนี้ นะครับตาราง dichotomous key ตัวอย่างเช่นนะครับ dichotomous key ของแมลงเขาก็จะแยกนะ dichotomous key ของปลา dichotomous key ของแมลง dichotomous key ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรืออาจจะใหญ่เลย dichotomous key ของสัตว์มีกระดูกสันหลังก็ได้นะครับตัวอย่างเช่น dichotomous key ของแมลงนะครับเขาก็จะมีข้อมาให้แบบนี้นะ ยกตัวอย่างเอาตัวอะไรดี
แมวโพง
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
เอ็มครับ
เอาตัวนี้นะครับ
น่ารักจัง
สมมุตินะครับเราไปเดินป่าแล้วเราไปเจอตัวเนี้ยอันนี้คือแมงอะไร
แมง
ไม่รู้ สมมติว่าเราไม่รู้นะครับเอาไปเจอแมลง
แมงคะแมง
นะครับเรารู้ว่ามันคือแมลงแต่เราอยากรู้ว่ามันคือแมลงอะไร เอ้ยนี่มันแมงอะไรเนี่ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็ทำยังไงครับก็เอามาเปรียบเทียบดูเอามาดูอันที่หนึ่งครับเวลาดู dichotomous key เวลาอ่าน dichotomous key นะให้ดูไปทีละข้อดูข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งจะมีกอไก่กับขอไข่นะครับเอามาดูข้อหนึ่งนะครับเขาถามว่าข้อหนึ่งนะครับเป็นกอไก่หรือขอไข่ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าตัวเมื่อกี้นี้เป็นปีกแข็งหรือปีกไม่แข็ง
แข็ง
ตัวเมื่อกี้นี้ปีกแข็งใช่ไหมถ้าปีกแข็งให้ดูข้อที่เท่าไหร่ครับ ให้ดูข้อที่2ต่อให้ดูข้อที่2ต่อ ข้อที่2ก็มีกอไก่กับขอไข่ มีหนวดหนึ่งคู่หรือไม่มีหนวด มีหนวดหรือไม่มีหนวดเมื่อกี้นี้กลับไปดูสักแป๊บหนึ่ง มีหนวดหรือไม่มีหนวดครับ มีหนวดหนึ่งคู่นะครับเห็นไหมมีหนวดหนึ่งคู่นะครับให้ดูต่อข้ออะไรครับ ให้ดูต่อข้อที่4นะครับข้อที่4ข้อที่4ถามว่า ปีกมีจุดเดียวหรือปีกมีสีเดียวหรือปีกมีลายจุด
เดียว
แสดงว่าแมงเมื่อกี้นี้คือแมงทับนั่นเอง
อ๋อ
เข้าใจไหม งงไหม
<laughs>
ใช่ก็มันคือ dichotomous key ไง มันเป็นกลุ่มของเราน่ะไม่รู้แต่คนเขียนนั้นคนที่ทำ dichotomous key น่ะเขารู้ไง นะครับเอามาดูอีกตัวหนึ่งเอาตัวนี้สิ ตัวสีส้มๆนะครับแมงอะไรครับ
แมงวี
แมงวีเหรอไม่รู้นะครับเราไปเจอแล้วเราไม่รู้นะครับเราก็ต้องมาเปิดดูว่าแมงอันนี้คือแมงอะไร ก็มาเปิดดู dichotomous key ดูข้อหนึ่งเสมอนะครับ
แมงเห็ด
ปีกแข็งหรือปีกไม่แข็ง
แข็ง
ปีกแข็งปีกไม่แข็งก็คืออย่างเช่นปีกของแมงปอนะผีเสื้อแมงปอนะครับเป็นแมลงปีกแข็งนะครับให้ดูต่อข้อที่2มีหนวดหรือไม่มีหนวด
มีหนวด
มีหนวดไหม
ไม่มี
มีหนวดนี่ไง นะครับมีหนวดหนึ่งคู่ให้ดูอะไรครับ
ตัวอีหยังน่ะ
ให้ดูข้อที่ 4 ปีกสีเดียวหรือว่าปีกมีลายจุด
มีลายจุด
เออแสดงว่ามันคือแมงเต่าทองตัวเมื่อกี้
อ๋อ
นะดู
เฮ้ย
นะครับเอาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง
คือแมงหยังนะ
ไม่รู้เลย
เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
แมงกอก ไดโคโตมัสคี
อันนี้เรียกว่าไดโคตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายคือตัวอะไร
แมงกะเบี้ย
เออแมงกะเบี้ยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวเราไม่รู้นะครับว่ามันคือผีเสื้อนะครับ สมมติว่าเราไม่รู้ว่ามันคือผีเสื้อเราก็มาดู dichotomous key ว่านะครับปีกแข็งหรือปีกไม่แข็ง ปีกไม่แข็งนะครับเพราะว่าแมลงปีกแข็งก็คือต้องเป็นมีปีกแข็งด้านในแล้วก็มีปีกอ่อนด้านนอกไอ้มีปีกแข็งด้านนอกแล้วปีกอ่อนด้านในปีกไม่แข็งให้ดูต่อข้อที่3นะครับ ปีกมีชั้นเดียวหรือปีกมีสองชั้น
ชั้นเดียว
คำว่าสองชั้นคืออะไรสองชั้นคือจะต้องมีปีกด้านเหมือนแมงเต่าทองที่เป็นปีกแข็งด้านบน แล้วก็มีปีกอ่อนๆที่อยู่ด้านในนะครับแต่ถ้าเป็นแมงเต่าทองด้านบนมันจะแข็งก็เลยเรียกว่าพวกปีกแข็ง แต่ถ้าเป็นจิ้งหรีดเนี่ยนะครับด้านบนมันจะเป็นปีกอ่อน แล้วก็ด้านในก็มีปีกอ่อน แต่ผีเสื้อเนี่ยจัดว่าเป็นปีกชั้นเดียว ก็คือมีปีกแบบเดียวว่าง่ายๆแค่ข้างบนกับข้างล่างเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นมีปีกกี่ชั้นครับ
ชั้นเดียว
มีปีกชั้นเดียวให้ดูต่อข้อ5นะครับ ปีกโปร่งแสงหรือปีกทึบแสง เป็นปีกทึบแสงแสดงว่าเป็นผีเสื้อนะครับตัวสุดท้าย
โปร่งแสง
นะครับผีเสื้ออันนี้คือ
ไม่ใช่
dichotomous key นะครับ dichotomous key เป็นกลุ่มผีเสื้อนะครับแมลงก็จะมีอยู่แค่นี้พวกแมลงอาจจะมีอยู่ประมาณแค่นี้แหละคือเป็นกลุ่มตระกูลใดแต่ทีนี้ถ้ามันไม่มีล่ะนะครับ ถ้ามันไม่มีในนี้ล่ะ ถ้ามันไม่มีในนี้นะครับ ก็แสดงว่าอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่เราก็สามารถพอเราพบว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ เราก็สามารถตั้งชื่อให้มันได้ ตั้งชื่อที่เป็นชื่อเรียกธรรมดา แล้วก็ตั้งชื่อสปีชีส์ชื่อภาษาอังกฤษ
เอาไปหาเบิ่งว่า
ไปรอฟัง
อันนี้คือ dichotomous key นะครับโอ้30 นาที
อ้าวครูจะสั่งงานแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย